สวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับ แนะนำแล้วก็รีวิวสินค้านะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่าเครื่องโรยอเนกประสงค์นะครับ ถามว่าอเนกประสงค์มันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่ามันหลากหลายนะครับ โรยปุ๋ยปุ๋ยเม็ดปุ๋ยผงหรือโดโลไมต์ พวกสวนปาล์มสวนยางครับ แล้วก็ขี้วัวขี้ไก่นะครับโรยได้หมดเพราะว่ามันใช้ใบปั่นให้แตกให้ละเอียดนะครับ เรามาเอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ มันจะหันท้ายเข้าจะหันตรงนี้ครับเข้าตูดรถไถเรา เราก็เอาแขนรถไถนะครับ ใส่ตรงนี้แล้วก็แขนกลางใส่สลัก แล้วก็ต่อ PTO ให้นะครับ ต่อ PTO เข้าไปนะครับ PTO มีอยู่ ส่วนตัวเนี้ยมันจะหมุนทางนี้นะครับ ทวนเข็ม รอบก็ใช้อยู่แค่ 350 ถึง 450 RPM นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ตัวนี้เป็นชุดโยกปิดเปิดลิ้นนะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะก็จะแยกเป็นสองฝั่ง ก็จะปรับระดับอยู่ที่ประมาณ 25 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะล็อกเลยก็คือล็อกตรงนี้มันก็จะยกได้อยู่แค่10นี่นะครับ แขนตรงนี้เราก็คลายน็อตก็จะปรับองศาได้นะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นนะครับโมเดล MLS 1560 ก็ประมาณ1.50 เมตรนะครับของสตาร์นะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับถังยังสวยนะครับ มีตำหนิอย่างเดียวคือตรงนี้มันบุบหน่อยเดียวนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ดูนี่นะครับ ฝายังแดงอยู่เลยนะครับ บังเลดยังสวยอยู่นะครับ ใบปั่นยังแดงอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่บอกเวลาเราใส่พวกขี้วัวเป็นก้อนมันก็จะปั่นละเอียดอย่างเงี้ยนี่นะครับ มันก็จะปั่น พอมันละเอียดปุ๊บมันก็จะไหลลงข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ยังเหลืองอยู่เลยนะครับ แบรนด์สตาร์นะครับ ยังไงก็ลูกค้าสนใจก็ 0922565474 นะครับ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 22,000 รวมส่งนะครับผม ใส่กับรถไถได้ตั้งแต่ 20 แรงขึ้นไปนะครับ ร้านอยู่ที่ราชบุรีนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ